พวกสมองแฟบเว้ย
เฮ้ย
เป็นผีแล้วค่อยขวา
โอ้โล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 
โลโลรู้รู้
โลโลโอ
ไอ้เหี้ย
โลโอโล
นะ
หูจะแตกไอ้เหี้ยไป
ระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวอะ
ระเบิด
เดี๋ยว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 ก่อนอื่นเดี๋ยวมึงแบ่งทีมไว้ไอ้สัตว์ใครไปไหนจะไปฝั่งไหน
เดี๋ยวไปทางขวา
เราสองไปสองไป
ไม่ใครเอาอะไรใครเอาอะไรไปมั่งตอนแรก
เดี๋ยวไปทางขวา
เอาไฟฉายไปแล้วก็เอาเทอร์โมมิเตอร์ไปแล้วก็เอาไฟฉายเอาไฟฉายแล้วเทอร์โมมิเตอร์ไปกู ใช่กูใช่กูที่กูไปไปกูไปกับกล้องกล้องมาโอเคไปกูไปจำจำได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้ายขวาโอเคเดี๋ยวซ้ายขวา กล้องจะไปซ้ายหรือขวา กล้องกล้องจะไปซ้ายหรือขวา กด V ก็ได้กด V กด V กล้องกด V กด V เหี้ยเสียใจกูอยากเอา spirit box ไปแล้วกูเอาเทอร์โมมิเตอร์กับไฟฉายไปเอ๊ะกล้องกล้องกล้อง ไปเดี๋ยวโอเคกู
กล้องกลัวกล้องมาเลยนี่ ในมือ
โอเคไปเลย
กลัวกล้องกลัวกล้องกลัวกล้อง
ไปไปเปิดเปิดเดี๋ยวกูไปขวา
ไอ้บิวเป็นตัวไหนวะ
เดี๋ยวกูไปขวา กูตัวไหนเหรอตัวไหนเหรอ
เออกูไปซ้ายกูไปซ้ายไอ้สัตว์ กูไปซ้ายเฮีย
เห็นเห็นยังเห็นเห็นกูยังเห็นกูยัง
จำเลยกู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชั้นบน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 ชั้นสองชั้นสอง
จำมากูใหม่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ ห้าห้าเมื่อกี้ห้าเมื่อกี้ห้า เมื่อกี้มันผ่านกูไปเหลือห้าเมื่อกี้เหลือห้า
เพื่อนกูมึงเปิดใหม่ก็ได้เพื่อน ชิบหายฝั่งนู้นเขาเฮชิบหายบิวฝั่งกูนี่ไอ้จำเงียบกิ๊บเลย
ห้องนี้เหลือห้าเมื่อกี้นะผ่านกูไปเหลือห้า
ห้องนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้มันเมื่อกี้ตรงเนี้ยประมาณเหลือห้า
ไม่ห้องห้องเนี้ยตอนเนี้ยมีเท่าไหร่
สิบสี่สิบสี่สิบห้าประมาณนี้ สิบสามสิบสี่ สิบสามสิบสี่สิบห้าเออ
ไอ้เหี้ยผีไล่สัตว์
โอ้ shit อ่า
มาแล้วสัตว์อยู่ไหนมึงอะ
กูแตก
What's up ว่าไงว่าไงอัลฟา อัลฟา ไปไปไปไม่ได้เพื่อนเราไปเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อน
เพื่อนฉัน แตกต่อหน้า ไม่ได้การฉันต้องถ่ายรูปของเพื่อนของฉันไว้โดยกล้องที่เพื่อนฉันถือ
ฟังคำ
เออแล้วคือกล้องกล้องแต่ห้องผีอยู่ไหน
ร้อง
ห้องนี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
มันคือห้องนี้ยังไงล่ะฮะ
เฮ้ยเหี้ย
แล้วมันปิดไฟ
อืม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  อ่ะใครตาย
กูตาย
ไอ้กล้อง บีบคอตัวเองที่ไหนกล้องไอ้สัตว์ ต้องทำให้สำเร็จด้วยภารกิจของเรา
เฮ้ยสวัสดีกล้อง
ถ้ากูตายเลยคนเดียวไอ้จับมีอะไรต้องสู้เพื่อรัก
โอ้ย
กล้องดี
โอ้ย
<laughs> สัตว์
แล้วเมื่อกี้มันเกิดหลังกูเลยอะตอนแรกกูมองแล้วนะไม่ไม่เจอเว้ยแล้วกูก็แบบกำลังจะวิ่งไปเลย ถึงตรงนี้ไม่ตายเลยสัส ไอ้สองตัวแบบมันหายไปไหนแล้ว
สองตัวบาท
มึงดูสมองมึงรู้แล้วทำไมไม่แลมดูสมองเพ่ง
ไอ้ศูนย์
ดูสมองไอ้คิม
ศูนย์
เรื่องหนึ่ง
แล้วตอนนั้นเราเหลือเท่าไหร่วะกูไม่แปลกใจเลย
เป็นผีแล้วค่อยขวาง พวกสมองแฟบเว้ย
เฮ้ย ไอ้
กดออฟ
อ่อนจังวะ
จำกูไม่ใช่กดออฟ
ทำไมพวกอ่อนจังวะ
มันมัน มันไม่ได้ยินพวกเราเว้ย
เออด่ามันได้อ่อนจังวะมึงอะทำไมมึงอ่อนจังวะ
ไอ้พวกไอ้พวกโง่เอ้ยทำไมไม่ดูเพื่อนเลยวะ
เดาไปละ
เพื่อนจะตายห่าอยู่แล้วไปถ่ายเพื่อนโดนผีหักคอบ้าเปล่าไอ้ชายเอ้ยผีอยู่หลังกูไม่บอกสักคำปล่อยกูตาย
เมื่อกี้นี่ก็มีมึงเดาเขาไปดิเดี๋ยวกูเดาไอ้อี เอ็ม เอฟ เอง
ไม่เว้ย
คิดจะขวบเงินค่าจ้าง
มึงเข้าใจไหมกูเห็นกูเห็นเหตุการณ์เว้ยคือจู่ๆมันโผล่ปุ๊บแล้วก็แดกคอมึงเลยเข้าใจไหม
มึงอาจจะเดาเองเลยพวกมึงเนี่ยสัตว์
เออไม่กวนส้นตีนที่แผลเลยผีอ่ะ
<laughs> เฮ้ยกลับบ้านแล้วโอ้อ่อนวะ
ไม่บอกแฟนแต่ไม่เกิดหลังกู
อ่อนวะทำไมอ่อนจังวะพวกใจสอย อ่อนวะ
กูว่าโอนี่แบบกูว่าโอนี่
โอนี้ไหมโอนี้โอนี้โอนี้กูลอกตาม รับเลยชีวิตก็ว่ามันจะเป็นโอนี้จริงหรือไม่โอนี้ป่ะโอนี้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  เฮ้ย
เห็นไหมกูบอกแล้วโอนี่เว้ย
No
เฮ้ยเฉียบขาด
การสันนิษฐานของฉัน
โอนี้ไอ้
เฉียบขาดและ
น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
แหลมคม
เดี๋ยว คือ อี เอ็ม เอฟ ใช่ไหมสัตว์
เออใช่ไหม
เออยังดีกูตอบ อี เอ็ม เอฟ กูตอบกูตอบ
การสันนิษฐานของฉันน่ะเฉียบคมและขาด
อี เอ็มเอฟ ไอ้เหี้ย อ้าว กล้องกล้องแล้วมึงเห็น อี เอ็ม เอฟ ป่ะ อี เอ็ม เอฟขึ้นป่ะหรือยังไม่ขึ้น
อี เอฟมันขึ้นแค่สี่
ครับสำหรับใครที่
มันขึ้นแค่สี่
ชอบกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
แต่ฉันเดาว่าเป็นโอนี่แน่นอน
นะจ๊ะ
เยี่ยมแต่ละมุม
ฉัน
ปกติไหมชิบหาย
ตอนฉันกำลัง
แต่ละมุมไอ้เหี้ย
ตอนฉันกำลังตั้งท่าเตรียมวิ่งพอฉันก้าวขาวิ่งปุ๊บโอนี่แม่งกัดคอกูเลย
บ๊ายบายครับผม